วันนี้ดูท่าทางอากาศจะร้อนกว่าทุกวัน สองแม่ลูกกำลังเดินจูงมือกันออกไปที่บ้านของตาโชค สวัยกับดาหวันลูกสาววัย4 ขวบ ที่ดูท่าทางจะไม่มีกำลังที่จะเดินต่อไปได้อีก ร่างกายที่อ่อนแอก็กำลังเดินโซเซไปตามทาง ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าว สองแม่ลูกผู้น่าสงสารทั้งร้อนทั้งหิวเพราะไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว ด้วยความที่ดาหวันเธออายุแค่4 ขวบ มันจึงทำให้เธอทนกับความหิวและอากาศที่ร้อนแทบจะไม่ไหว ด้วยความที่ผู้เป็นแม่สงสารลูกสาวมาก หล่อนจึงตัดสินใจพาลูกสาวแวะไปขอข้าวกินที่บ้านของตาโชค ตาโชคพอเห็นท่าทางของทั้งสองน่าสงสาร บวกกับที่แกเองก็เป็นคนใจดีจึงทำให้ทั้งสองได้พักกินข้าวที่บ้านของแกค่ะ แม่หนูเหนื่อยและหิวจังเลยค่ะ เสียงของลูกสาวพูดด้วยความน่าสงสาร อดทนอีกนิดนะลูก เดี๋ยวแม่จะหาข้าวมาให้ลูกได้กิน แต่ตอนนี้ลูกต้องอดทนไปก่อนนะ พอพูดขึ้นมาผู้เป็นแม่ก็เอามือไปลูบที่หัวของลูกสาวด้วยความสงสาร แม่ก็ได้แต่มองดูลูกสาว ที่ต้องมาเป็นแบบนี้ ไม่นานสองแม่ลูกก็มาถึงบ้านของลุงโชค ลุงโชค ลุงโชคจ๊ะ มีใครอยู่ไหมจ๊ะช่วยเปิดประตูให้ฉันหน่อย ลุงโชคที่อยู่ในบ้านพอได้ยินเสียงของผู้หญิงเรียกเขา เขาก็รีบมาเปิดประตูออกมาดู แม่หนูหิวข้าวแสบท้องจะแย่อยู่แล้ว อดทนก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่จะรีบจัดการให้ นั่นเสียงใครกันน่ะแล้วมาทำอะไรที่นี่ มีธุระอะไรหรือเปล่า ลุงจ๊ะฉันเองจ้ะสวัยฉันชื่อสวัย ลูกสาวแม่ลำดวนลุงจำได้ไหมจ๊ะ สวัยเหรอ อ๋อที่เมื่อก่อนนี้เคยมาช่วยงานที่บ้านกับยายลำดวนใช่ไหม ใช่จ้ะลุง ฉันดีใจที่ลุงยังจำฉันได้ เมื่อก่อนตอนที่สวัยยังเป็นเด็กๆเธอก็ได้มาช่วยงานที่บ้านของลุงโชค สมัยก่อนถ้าใครเดือดร้อนอะไรมาก็จะมาหาลุงโชคให้ช่วยเหลือ และแกก็จะหางานให้ทำ บางคนก็จะชอบมาขอยืมเงินบ้างแต่ถ้าไม่มีเงินมาจ่าย ลุงเองก็จะมาให้ช่วยทำงานที่บ้านเหมือนกับแม่ของสวัย พอนางลำดวนทำไปทำมาทุกอย่างก็จะถูกใจลุงโชคไปหมด มันจึงทำให้นางลำดวนได้อยู่ช่วยงานที่นี่และเป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่ไปตลอด พอสวัยโตเป็นสาวหล่อนก็ได้ออกจากบ้านของลุงโชคไปอยู่ที่อื่นเหลือแต่แม่ของเธอที่ยังทำงานอยู่ที่นี่ต่อไป พอสวัยกลับมาคราวนี้ หล่อนก็มีลูกติดกลับมาด้วย ลุงโชคก็เป็นเศรษฐีและมีเงินทองมากมาย แถมลุงโชคก็ยังใจดีอีกด้วย กับทุกคน ถ้าใครมีเรื่องเดือดร้อนอะไรมา ลุงโชคก็จะคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ ตอนนี้ที่บ้านของลุงโชคก็มีคนงานเยอะมาก ส่วนสวัยหลังจากที่ออกมาจากบ้านไปอยู่ที่อื่น หล่อนก็ไม่ได้ติดต่อกับใครสักคน สวัยก็ย้ายออกจากบ้านของลุงโชคไปเป็นเวลาหลายปีแล้ว และเธอก็ไม่เคยติดต่อมาหาแม่ที่นี่เลยสักครั้ง จนนางลำดวนคิดว่า ลูกสาวคงจะไม่กลับมาหาตัวเองอีกแล้ว แต่พอสวัยกลับมาคราวนี้ เธอก็พาลูกสาวกลับมาด้วย และพากันย้ายไปอยู่ที่บ้านนอก แต่พอไปถึงที่นั่นก็ไม่เหลือใครสักคน คิดว่าแม่ลำดวนจะอยู่ที่นั่นก็ไม่มี แถมที่บ้านก็ขายไปให้คนอื่นไปแล้ว มันจึงทำให้ตอนนี้สวัยเองก็ไม่มีแม้แต่บ้านและญาติพี่น้องเลย หล่อนจึงตัดสินใจต้องกลับมาหาลุงโชคที่นี่ เผื่อว่าแม่ของเธอจะยังอยู่ที่นี่ต่อและสามารถช่วยเหลือเธอได้ แต่พอหล่อนกลับมาถึงและได้เจอกับลุงโชค ลุงโชคก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับเธอฟัง ว่านางลำดวนแม่ของเธอได้เสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว ด้วยความที่สวัยก็ไม่ได้ติดต่อใครเลย มันจึงทำให้เธอไม่รู้เรื่อง และเธอก็เสียใจมาก ที่เธอทำตัวไม่ดี ทำให้แม่ต้องทุกข์ใจมาโดยตลอด หายหน้าหายตาไปตั้งนานเลยนะ แล้วไปอยู่ที่ไหนมาล่ะ ถึงได้กลับมาในสภาพแบบนี้ และนี่ใคร ลูกสาวของเธอหรือเปล่า ดูหน้าตาน่ารักเชียว ดาหวัน ลูกสาวของฉันเองจ้ะ คือว่าตอนนี้เราสองคนแม่ลูก ไม่มีที่จะไปแล้ว ฉันจึงอยากจะกลับมาขออยู่กับแม่ที่บ้านของลุงโชค แต่ฉันไม่คิดเลยว่า แม่จะจากพวกเราไปแล้ว ฉันนี่เป็นลูกสาวที่ไม่เอาไหนจริงๆเลยนะจ๊ะ ขนาดแม่ที่เลี้ยงฉันมา ฉันยังไม่มีโอกาสได้ทดแทนบุญคุณของท่านเลย เรื่องมันก็ผ่านไปตั้งนานแล้วนะ เธอก็อย่าคิดมากเลย นางลำดวนน่ะ มันก็ไปสบายแล้วล่ะ อีกอย่างมันคงจะดีใจที่รู้ว่าลูกสาวกลับมาหามันที่นี่ ว่าแต่ถ้าหากเธอไม่มีที่จะไปก็พากันพักอยู่ที่นี่ก่อนเถอะนะ อีกอย่างดาหวันก็ยังเด็ก อย่าเพิ่งไปไหนเลย สงสารเด็กมัน เอาไว้ถ้าหากลูกสาวโตเมื่อไหร่ และมีที่ไปแล้วค่อยว่ากัน ลุงเองก็อยากจะมีหลานมีเด็กๆมาเล่นซุกซนอยู่ที่นี่บ้าง มันดูมีชีวิตชีวาดี พ่อสองแม่ลูกมาหาลุงโชค ลุงโชคก็ไม่ปฏิเสธ แถมยังรักและเอ็นดูสองแม่ลูกมาก ลุงโชคก็ได้ให้ทั้งสองคนพักอยู่ที่นี่ และคอยช่วยทำความสะอาดบ้าน ส่วนดาหวัน ลุงโชคก็ได้รับเอามาเลี้ยง และส่งเสียให้ได้เรียนหนังสือ ตอบแทนที่นางลำดวนเคยทำงานอยู่ที่นี่มานานหลายปี ดาหวันก็โชคดีมากที่ได้ลุงโชคคอยช่วยเหลือ ส่วนสวัยพอเธอได้ทำงานอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน เธอก็ได้เกิดไม่สบายและไม่นาน เธอก็ได้จากดาหวันลูกสาวไป มันจึงทำให้ทุกคนเสียใจมาก โดยเฉพาะดาหวัน เพราะตอนนี้เธอก็ไม่เหลือใครเลยสักคน มีเพียงลุงโชคเท่านั้นที่เธอต้องฝากชีวิตเอาไว้ด้วย ดาหวันเองก็เสียใจมาก เพราะเธอคิดถึงแม่ ตอนนี้เธอก็ต้องเข้มแข็ง ดาหวัน มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียว ทำไมไม่เข้าไปข้างในบ้านล่ะ เดี๋ยวก็ไม่สบายเอาหรอก ดาหวันหันกลับมามองหน้าของลุงโชค ฉันกำลังคิดถึงแม่อยู่นะคะ กี่ปีแล้วที่แม่จากฉันไป แม่คงไม่ได้เห็นวันที่ฉันประสบความสำเร็จเลยนะจ๊ะลุง แต่ลุงไม่คิดแบบนั้นนะ ลุงเชื่อว่าแม่ของหนูก็กำลังมองดูหนูอยู่ และกำลังดีใจที่หนูมีวันนี้ ดูนั่นสิ ลุงโชคก็เอามือชี้ไปที่บนท้องฟ้า เห็นแสงดาวดวงนั้นไหมล่ะ นั่นแหละคือแม่ของหนู และเธอกำลังเฝ้ามองดูอยู่ หนูเองก็ต้องเข้มแข็งให้มากๆนะ ลุงเชื่อว่าหนูเป็นคนเก่งแล้วก็ทำได้ ดาหวันก็หันมาส่งยิ้มให้กับลุงโชคด้วยความสบายใจ หนูขอบคุณลุงมากๆเลยนะจ๊ะ ที่ทำให้ชีวิตของหนูได้มองเห็นอนาคตที่สดใส ถึงแม้ว่าหนูจะไม่เหลือใครเลย แต่หนูก็ยังมีลุงเป็นเพียงคนเดียวที่หนูรักและเคารพที่สุด ต่อไปหนูจะไม่ทำให้ลุงต้องผิดหวัง หนูจะเข้มแข็ง และถ้าหากว่าลุงอยากจะให้หนูช่วยทำอะไร ลุงบอกหนูได้เลยนะจ๊ะ หนูยินดีทำทุกอย่างเพื่อตอบแทนพระคุณของลุงที่ดีกับหนูและครอบครัวของหนูค่ะ พอดาหวันพูดจบ ลุงโชคก็เดินเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็เอามือลูบไปที่หัวของเธอเบาๆ ด้วยความรัก จากนั้นทั้งสองคนก็พากันเดินเข้าไปในบ้าน และตอนนี้เวลามันก็ผ่านไปเร็วมากๆ จนตอนนี้ดาหวันก็ได้โตเป็นสาวเต็มตัว และลุงโชคก็คอยห่วงเธอมาก แถมหน้าตาผิวพรรณของเธอก็สวยสมวัย ดาหวันทั้งสวยและเก่ง เธอเพียบพร้อมไปทุกอย่าง มันจึงทำให้หนุ่มๆที่ไหนที่ได้มาเห็นเธอ ก็อยากที่จะเข้ามาหาเธอ อยากจะรู้จักเธอให้มากขึ้น แต่ก็แปลกมากที่ดาหวันไม่ยอมที่จะคบหาดูใจกับใครเลย แถมเธอก็ไม่เคยสนใจใครเลยสักคน ต่อมาพอเธอเรียนจบ ลุงโชคก็ได้พูดคุยกับเธอเรื่องแต่งงาน เพราะเขาคิดว่าตอนนี้เธอก็โตมากพอที่จะมีครอบครัว และมีคนคอยดูแลแทนเขาแล้ว ดาหวันมานี่สิ ตั้งแต่หนูอยู่ที่นี่กับลุงมา หนูมีความสุขไหม ที่ลุงถามน่ะไม่ใช่อะไรหรอก ลุงก็แค่อยากรู้ความในใจของหนู เพราะลุงเองก็ไม่เคยถามหนูแบบนี้เลย ลุงจ๊ะ ทำไมลุงถามแบบนี้ล่ะจ๊ะ ลุงก็รู้ตั้งแต่แม่จากไป หนูก็ไม่เหลือใครเลย หนูมีเพียงแค่ลุงคนเดียว ลุงเองก็เป็นคนที่หนูรักและเคารพที่สุด และคอยช่วยเหลือหนูดูแลหนูให้เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ หนูอยู่ที่นี่กับลุงก็ไม่เคยให้หนูได้ทำอะไรเลย ลุงดีกับหนูมาก หนูเองก็ได้อยู่สุขสบาย ดีทุกอย่าง อีกอย่างหนูเองก็ไม่รู้เลยว่าจะตอบแทนบุญคุณลุงยังไง ถึงจะหมด ชาตินี้ทั้งชาติมันคงจะไม่เพียงพอหรอกนะจ๊ะ ลุงดีใจที่เห็นหนูมีความสุข และลุงก็รักหนูมากนะ อีกอย่างตอนนี้หนูเองก็เรียนจบและโตเป็นสาวแล้ว ถ้าหากว่าลุงจะหาใครสักคนมาให้หนูได้รู้จัก หนูจะว่ายังไงบ้างล่ะ ที่ลุงพูดก็เพราะลุงเป็นห่วงหนูอยากให้หนูมีคนที่ดี มีคนมาช่วยดูแล แต่งงานกับคนที่เหมาะสม ลุงน่ะก็อายุมากแล้ว คงจะดูแลหนูไม่ได้ไปตลอดชีวิตหรอกนะ พอดาหวันได้ยินที่ลุงพูดแบบนี้ เธอก็รู้ทันทีว่า ลุงกำลังจะหาคนมาแต่งงานกับเธอ เธอรู้สึกใจคอไม่ดีเลย ที่จู่ๆลุงมาพูดแบบนี้ เพราะความรู้สึกข้างในหัวใจของเธอ มันไม่ได้คิดอยากจะให้มันเป็นแบบนั้นเลย ดาหวันก็รู้สึกเสียใจมาก ที่ลุงโชคอยากจะให้เธอไปแต่งงานกับคนที่เธอไม่ได้รัก ทำไมลุงถึงพูดแบบนั้นล่ะจ๊ะ ลุงอยากจะให้หนูแต่งงานกับคนที่หนูไม่ได้รัก ไม่เคยรู้จักเหรอจ๊ะ แล้วถ้าหนูได้แต่งงานกับผู้ชายคนนั้นไปแล้ว ลุงคิดว่าหนูจะมีความสุขหรือเปล่าจ๊ะลุง ลุงโชคก็เข้าใจความรู้สึกของดาหวันดี ว่าสิ่งที่เธอพูดแบบนี้ เธอไม่อยากจะแต่งงาน และมันก็เป็นเรื่องยากมาก ลุงก็แค่อยากจะให้หนูได้เจอกับคนดีๆนะ ดาหวัน ลุงว่าหนูก็ลองเปิดใจดูก่อนก็ได้ เผื่อว่าหนูจะเปลี่ยนใจ ดาหวันก็ทำตามที่ลุงพูด เพราะเธอรู้ว่าลุงหวังดีกับเธอมาก ต่อมาลุงโชคก็ได้นัดให้วีรภาพมารู้จักกับดาหวันที่บ้านเป็นครั้งแรก พอวีรภาพได้เห็นหน้าของดาหวัน ครั้งแรกที่เจอ เขาก็หลงรักเธอมาก และยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ดาหวันชอบเขาเหมือนกัน แต่ดาหวันกลับปฏิเสธเขาทุกอย่าง ลุงโชคเองก็ไม่รีรอ เขาก็คอยมองหาคนนั้นคนนี้มาให้หลานสาวได้รู้จักอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่มีใครเลยสักคนที่ถูกใจเธอเลย ภายในใจของลุงโชคก็ยังคอยเป็นห่วง และแอบดีใจอยู่ทุกครั้ง ที่ดาหวันไม่สนใจใครเลยสักคน แต่นั่นมันก็เป็นความรู้สึกของเขาที่ต้องคอยปิดบังเอาไว้ เพราะถึงยังไงเขาก็ต้องปล่อยให้ดาหวันไปมีความสุขกับคนที่เหมาะสม เพื่ออนาคตที่ดี ต่อมาดาหวันก็เริ่มรู้สึกอึดอัดที่ถูกลุงโชคคอยหาคนมาให้เลือกอยู่บ่อยๆ จนมาถึงวันนี้เธอก็เลยอยากจะพูดความในใจให้กับลุงโชคได้รับรู้สักที ว่าเธอคิดยังไง ดาหวันยอมพูด ไม่ว่าคำตอบจะเป็นยังไงก็ตาม เธอจะไม่เสียใจ ขอแค่ให้เธอได้พูดและได้บอกความรู้สึกของตัวเองออกมา และในที่สุด ดาหวันก็ดีใจที่ได้บอกความรู้สึกของตัวเองให้กับลุงโชคได้รับรู้ พอลุงโชคได้ยินทุกคำที่ออกจากปากของเธอ เขาก็ดีใจมากที่ดาหวันไม่ได้รังเกียจเขาเลย ถึงแม้ว่าลุงจะมีอายุห่างจากเธอตั้งหลายปี พอความในใจถูกเปิดเผย ทั้งสองก็เริ่มที่จะพูดความรู้สึกให้กันฟัง เมื่อความรักต่างวัยถูกเริ่มต้นขึ้น ความท้าทายและความตื่นเต้นก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปทีละขั้นตอน ส่วนดาหวันก็พร้อมที่จะมอบความสาวให้กับลุงอย่างเต็มใจ ลุงเองก็โชคดีมาก เขาได้สัมผัสถึงความ รู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน ทำให้ทุกอย่างต้องข้ามขั้นตอนไปเร็วมาก ทั้งสองได้มอบกายและใจให้กันและกัน ด้วยความรู้สึก ด้วยความสุขมีให้กันอย่างลงตัว มันจึงทำให้ทุกอย่างจะดูง่ายดายและไม่มีอะไรมาปิดกั้นเลยสักนิด